นะคะการออกแบบเสื้อผ้าคำถามที่ยอดนิยมเลยนะคะว่าแบบนั้นจะต้องขายได้มันจะต้องมีหลักการคิดนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปสวยตรงนี้สามารถที่จะเรียนได้บางคนเริ่มจากไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะคะ
เทรนเทรนประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ตัวหลักที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยนะคะนะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแบบฉับพลันนะคะก็คือสี เราจะมีกลุ่มสีที่เป็นสี trend เนี่ยนะคะนะที่ แฟชั่นเทรนเนี่ยนะคะนะเขาจะมีการออกมาให้ใช้อยู่แล้วเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับว่าเอ่อเป็น color book นะคะนะทีนี้ในแต่ละพื้นที่อย่างเมืองไทยก็จะมีของเมืองไทยในคณะที่อื่นเขาก็จะมีของเขา เราก็ใช้แฟชั่นเทรนด์พวกนี้เนี่ยนะคะนะเข้ามาดูซิว่ามันมีสีเนี่ยนะคะให้เราเลือกใช้ยังไงบ้าง ต้องเลือกให้ match กับสไตล์ของเราเท่านั้น ห้ามเลือกข้ามนะคะเพราะถ้าเลือกข้ามเมื่อไหร่คุณก็กำลังทำลายสไตล์ของตัวเองนึกออกไหมคะเมื่อคุณทำลายสไตล์ของตัวเอง คุณกำลังเอ่อกำลังทำลายฐาน target group คุณจำเป็นจะต้องที่จำเป็นจะต้องสื่อสารการตลาดกันใหม่หมดเลยนะนึกออกไหมคะ ไม่งงนะคะ แล้วคุณกำลังจะสร้างปัญหาให้กับลูกค้าว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะคะจะผิดหวังเขาจะไม่เจอในสิ่งที่มันใช่เขา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรวัฒน์สุภราสุขครับ อาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น interior designer ครับ ตกแต่งภายในครับ ผมสนใจเรื่องเอ่อแนวคิดเกี่ยวกับ สินค้าและตัว product ก็คือ เอ่อที่วิทยากรบอกก็คือมีต้องมีสไตล์ต้องมี ความมีเทรนด์มีการจัดจำหน่ายหรือการคิดอะไรก่อนที่เราจะ เอ่อมีขั้นตอนการคิดก่อนที่เราจะสร้างแบรนด์หรือดีไซน์แบรนด์เราขึ้นมานะ
ชื่อ ลลิพันธ์เชื่อไทยสงฆ์นะคะชื่อเล่นชื่อเอี้ยวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ แล้วก็กำลังคิดที่จะเริ่มธุรกิจส่วนตัวนะคะการอบรมครั้งนี้นะคะ ก็คือการออกแบบที่เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์โดยตรงเนี่ยนะคะ ที่เราเลือกมาก็เพราะว่าคิดว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาในเรื่องขององค์ประกอบส่วนรวมก็คือแบรนด์ก่อน แล้วก็คิดว่าที่นี่ตอบโจทย์ สามารถให้ความรู้เราได้นะคะ แล้วเมื่อได้การรับการอบรมแล้วนะคะ วิทยากรเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็สามารถให้คำแนะนำได้